สวัสดีคุณผู้ฟังกลับมาอยู่ด้วยกันกับหมูกระต่าย ช่องของหมูกระต่ายเช่นเก่าเหมือนเดิมนะครับ ยังคงอยู่กับนิยายวาย fiction ไบรท์วินเรื่องฝากหัวใจนายเย็นชาแต่งโดย writer เดลหกหกหกนั่นเองเดินทางมาถึง อี พี ที่สิบเก้าตอนที่เก้า part ที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก่อนจะไปฟังกันฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยกันแล้วกันนะครับ ตอนที่เก้า part ที่สองความจริงใจของคนโกหก ไบ ไบ ไอ้ไบ เสียงคุ้นหูตะโกนเรียกไบเสียงดังจนเจ้าของชื่อสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจมึงมานอนที่นี่ได้ไงเนี่ย อืม ก็กูเข้ามาเห็นมึงหลับอ่ะ ก็เลยไม่กล้าปลุก ไบยืดตัวเต็มความสูงก่อนจะค่อยๆบิดตัวไปมาไล่ความเมื่อยล้าจากการนอนหลับ ไม่ใช่กูหมายถึงว่ามึงมาที่นี่ทำไม อ๋อ ก็ กูไม่มีอะไรทำอ่ะไอซิงก็ติดงานอยู่ กูก็เลยขับรถเล่น มาจนถึงออฟฟิศมึงเนี่ยล่ะ ไบร์ทตอบด้วยสีหน้าไม่แสดงอารมณ์ใดๆว่างเกินไปปะแล้วก็แทนที่จะปลุกกู ปล่อยกูนอนยาวเลยกี่โมงแล้ววะเนี่ย จะห้าโมงเย็นละ เสียงถอนหายใจดังออกมาเบาๆวินไม่รู้จะพูดอะไรต่อไปดี พอได้สติก็เริ่มรู้สึกแปลกๆกับการที่ได้มาเจอไบร์ทแบบนี้ มันทั้งกังวลเสียใจ และรู้สึกผิด เป็นอะไรปะวะ ดูเงียบๆไม่สบายเหรอ ไม่เสือกสิ แต่สุดท้ายสิ่งที่วินทำได้ในตอนนี้คือพยายามทำทุกอย่างให้เป็นปกติ ไบร์ทจะรู้ไม่ได้ ว่าเขาเป็นแฟนอันดามาก่อนเขายังไม่อยากถูกเกลียด จากคนตรงหน้า หิวชิปอ่ะ ไหนมึงก็มาถึงที่นี่ไปหาอะไรกินกันไหม ไม่ไปอ่ะกูจะกลับบ้าน เอ้า แล้วมึงถ่อมาที่นี่เพื่อมาหลับเฝ้ากูพอตื่นก็จะหนีกลับบ้านงี้เหรอ มันคงเป็นอีกครั้งที่วินไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลของคนตรงหน้าเลยไบร์ทมักชอบทำอะไรแบบที่ไม่มีที่มาที่ไปเสมอ เหมือนว่าเขาอยากจะทำอะไรก็ทำ ไม่พอใจก็พูดไม่ชอบก็ไม่ทำเป็นคนที่คาดเดาอารมณ์ไม่ถูกจริงๆ วินจำได้ว่าตัวเองหลับไปประมาณช่วงบ่ายสอง เขาไม่รู้ว่าไบร์ทมาตั้งแต่ตอนไหนแต่เขาตื่นมาเห็นไบร์ทหลับอยู่ นั่นก็แปลว่าไบร์ทต้องมาถึงนานมากพอที่จะทำให้เจ้าตัวนั่งรอ จนเผลอหลับไปได้แล้วพอตื่นขึ้นมาก็นึกคิดถึงบ้านจะกลับบ้านขึ้นมาเสียอย่างนั้นตอนมาก็ไม่มีเหตุผลที่จะมา ตอนกลับก็ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ เขาสับสนกับความคิดและการแสดงออกของไบร์ทมากจริงๆงั้นกูไปกินข้าวบ้านมึงอะ ถามกูยังว่าอยากให้ไปเปล่า ไม่ถามเพราะมึงห้ามกูไม่ได้กูมีกุญแจ มีเพียงเสียงหัวเราะในลำคอเบาๆแทนคำตอบไบร์ทเดินออกไปจากห้องทำงานโดยที่ไม่แม้แต่จะหันมาสนใจวินที่กำลังรีบเก็บข้าวของออกมาจากห้องเช่นกัน ไอ้วิน งั้นเดี๋ยวมึงไปรอที่รถกู กูเอารถมากูไปรถมึงแล้วกูจะกลับบ้านยังไงอ่ะ งั้นมึงก็เอารถไปจอดบ้านมึง เดี๋ยวกูตามไปรับจะได้ไปช่วยกูซื้อของ ตามนี้นะ เจอกันที่บ้านมึง วินพยายามร้องเรียกคนตัวสูงแต่ดูเหมือนว่าทางนั้นจะไม่สนใจอะไร ตรงดิ่งขึ้นรถ แล้วขับออกไปทันที ถ้าเป็นแบบนั้นเขาคงไม่มีทางเลือกก็คงต้องขับรถกลับไปเจอไบร์ทที่บ้านตามที่เจ้าตัวบอก เห็นไบร์ทบอกว่าจะให้ไปช่วยซื้อของ ก็ไม่รู้อารมณ์ไหนจู่ๆถึงเป็นฝ่ายมาชวนก่อนปกติแค่ไปที่บ้านยังไม่ค่อยจะต้อนรับ ยิ่งได้เห็นความสัมพันธ์ของไบร์ทที่มีต่อเขาดีขึ้นมากเท่าไหร่ ความรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ยิ่งตอกย้ำวินมากเท่านั้น ตอนนี้เขาอยากทำทุกอย่างเพื่อชดเชยให้กับเรื่องแย่ๆที่มันเกิดขึ้น วินเห็นยังพี่ไบร์ทมารออยู่หน้าบ้านนี่พัฒนาไปไกลนะเนี่ย อืม มันเป็นบ้าอะไรไม่รู้อ่ะ บอกจะชวนไปซื้อของ ใบบัวออกมายืนต้อนรับวินด้วยสีหน้าสดใสกว่าวันก่อนๆคงเป็นเพราะได้เห็นวินกับไบร์ทยอมญาติดีกันสักที ซื้อของเหรอ อืม ชวนไปกินข้าวก็ไม่ไปพอเราบอกจะไปกินข้าวบ้านมันมันก็ดันบอกว่าให้เอารถมาจอดบ้านเราแล้วเดี๋ยวไปซื้อของกับมัน ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันอะไรสงสัยมันลืมกินยาเขย่าขวดอะ วินไม่อยากปล่อยให้ทางนั้นรอนาน กลัวว่าจะอาละวาดขึ้นมาอีกสังเกตได้จากสีหน้าร่างสูงที่ยืนพิงรถรออยู่ด้านนอก ถ้าขืนเขาออกไปช้ากว่านี้คงได้พ่นไฟเผาบ้านเขาจนไหม้เป็นจุนแน่ๆ ช้าชิบหาย ไอ้ซิงไปรอที่บ้านแล้วมึงรีบๆเลยต้องซื้อของหลายอย่างแล้วซิงมันมาเกี่ยวอะไรวะ ถามมากนะมึงอะขึ้นรถ วินจำใจขึ้นรถไปอย่างงงๆไม่รู้ว่าไบร์ทจะพาเขาไปซื้ออะไรแล้วซิงมาเกี่ยวอะไรด้วยแต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรออกไป ได้แค่ทำตามไบร์ทบอก วินเรารู้แล้วว่าวันนี้วันอะไร ใบบัวที่แอบนั่งมาบนรถด้วยโพลงขึ้นจนวินตกใจ จนเกือบเผลอหลุดอุทานออกมาดีที่ว่าตั้งสติได้ทันไม่งั้นไบร์ทคงว่าเขาว่าบ้าอีกแน่ๆวันนี้วันเกิดพี่ไบร์ทเราจะไม่ผิดแน่นอน เสียงใบบัวดูตื่นเต้นไม่น้อย และที่ตื่นเต้นไม่ต่างกันคงจะเป็นวินเองที่จู่ๆไบร์ทก็ลากเขาออกมาแถมยังจะยอมให้เขาไปบ้านด้วยง่ายๆในวันที่เป็นวันเกิดของตัวเองแบบนี้ จริงๆเขากับไบร์ทก็ไม่ได้เป็นอะไรกันจะใช้คำว่าเพื่อนวินเองก็ยังไม่กล้าเพราะกว่าไบร์ทจะยอมพูดดีกับเขามันก็ใช้เวลานานมากเหมือนกัน ตอนนี้ที่เป็นอยู่มันก็คงไกลกว่าที่คิดเอาไว้มากแล้ว ทั้งสองคนพากันมาจอดรถเพื่อแวะซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่โซนที่ทั้งสองคนมุ่งหน้าไปคือโซนซุปเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ด้านใน อ่านี่ ช่วยกูซื้อตามนี้ เออเออ ของสดหลายอย่างถูกหยิบใส่รถเข็นรวมถึงเครื่องดื่มที่ดูเหมือนจะขาดไม่ได้สำหรับงานนี้ ไบร์ทยังคงนิ่งเงียบไม่คิดว่าจะพูดหรือบอกอะไรวินเกี่ยวกับเรื่องที่ชวนมาวันนี้ สรุปเป็นบ้าอะไรมาชวนกูซื้อของแถมชวนไปบ้านมึงอีก ปกติไล่กูอย่างกับหมา ก็เคยไล่แล้วมึงไม่ไปอ่ะก็เลยลองเปลี่ยนเป็นชวนดูเผื่อมึงจะปฏิเสธ แต่ก็ไม่ ไบร์ทยังคงเลี่ยงไม่ตอบตามความจริงว่าวันนี้เป็นวันเกิดของตัวเอง วินจึงตัดสินใจว่าจะไม่ถามอีกในเมื่อเจ้าของไม่อยากบอก ก็คงเพราะมีเหตุผลส่วนตัวเขาจึงเลือกที่จะไม่ถามซักไซ้ทำตีมึนเชื่อไปตามที่ไบร์ทบอกคงจะดีที่สุด ครบแล้ว รีบกลับบ้านกันดีกว่าไอ้ซิงโทรจิกชิบหาย ไบร์ทรีบตรงไปที่ช่องจ่ายเงินหลังจากเสียงมือถือดังขึ้นไม่หยุดแต่เจ้าตัวก็เลือกที่จะไม่รับสายบางทีการได้เป็นเพื่อนกับไบร์ทอาจจะต้องทำความเข้าใจนิสัยเจ้าตัวให้ดี เพราะบางเรื่องที่ไบร์ททำก็ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ เฮ้ยไบร์ท ไปรอที่รถก่อนนะ กูมีของต้องซื้อว่ะเดี๋ยวรีบตามไป เออเออรีบมา เดินตั้งนานไม่เสือกซื้อ วินรีบวิ่งกลับเข้าไปด้านใน ร้านขายอุปกรณ์ดนตรีคือจุดหมายของวิน วินเคยเห็นในห้องนอนไบร์ทมีกีตาร์อยู่หลายตัวแต่เขาไม่เคยเห็นไบร์ทเอามันออกมาดีสักที ไหนจะรูปถ่ายตามงานต่างๆที่ไบร์ทใส่กรอบเอาไว้ล้วนแต่เป็นรูปจากงานกิจกรรมเกี่ยวกับดนตรีแล้วไบร์ทก็มีกีตาร์ถืออยู่เอาไว้ตลอดเกือบทุกรูป เป็นไปได้ว่าเมื่อก่อนไบร์ทอาจจะชอบเล่นดนตรีมากแต่ไม่ว่าเหตุผลที่เขาเลิกจับเครื่องดนตรีมันจะมาจากอะไรวินก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งไบร์ทจะกลับมาเป็นไบร์ทคนเดิมได้อีกครั้งเพราะแววตา และรอยยิ้มในภาพถ่ายใบเก่าๆเหล่านั้นมันทำให้เขารู้ว่าไบร์ทเคยมีความสุขมากแค่ไหน โชคดีที่ทางร้านมีบริการพิเศษสามารถสลักชื่อลงไปบนปิ๊กได้ วินจึงตัดสินใจทำปิ๊กให้ไบร์ท เพื่อเป็นของขวัญวันเกิด หายไปสามชาติครึ่ง ไหนของ มันหมดว่ะ โทษทีไปไปเพื่อนมึงรอนานละ เมื่อได้ของที่ต้องการวินจึงรีบกลับมาที่รถทันทีเจ้าของรถยืนพิงรถทำหน้างอที่ถูกปล่อยให้รอนาน คราวหน้าปล่อยให้กูรอมึงหาทางกลับบ้านเองเลยนะ บ่นจังเลยมึงเนี่ยไวทองหรือไงวินได้แต่ทำโมโหกลบเกลื่อนเขายังไม่อยากให้ไบร์ทรู้ตอนนี้ว่าเขาแอบไปทำอะไรมาเอาไว้ไปถึงบ้านเขาค่อยเอาของขวัญที่เตรียมไว้ให้กับไบร์ทด้วยมือของเขาเอง ถือเป็นของขวัญวันเกิดจากเขาและใบบัวของขวัญเพื่อเป็นความหวังว่าชีวิตของคนที่นั่งอยู่ข้างๆเขาตอนนี้ จะกลับมาสว่างไสวอีกครั้ง ขอให้เขาได้เลิกจมอยู่กับความทุกข์สักที ไงมึงหายหัวไปทั้งวันแล้วให้กูมารอโคตรนาน มึงอย่าบ่น ทั้งสามคนช่วยกันขนของเข้าบ้านดูเหมือนซิงคงจะไม่แปลกใจกับการที่วินโผล่มาพร้อมไบร์ทในวันนี้ คงจะมีแต่วินเท่านั้นที่ไม่รู้อะไรเลย ซิงรับหน้าที่ดูแลเรื่องอาหารส่วนวินทำได้แค่เดินไปเดินมามีช่วยหยิบของบ้างตามที่พ่อครัวจำเป็นเรียกใช้ ไงมึงงงอะไร เห็นทำหน้าเป็นหมางงตั้งแต่มาถึงบ้านแล้ว ก็แค่ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ซิงมันเล่นทำเองทุกอย่างมึงจะให้กูไปทำอะไรล่ะ ไบร์ทวางแก้วเบียร์สองแก้วลงตรงหน้าวินก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งข้างๆ ปล่อยให้กูรอเป็นชาติสบายกันจริงๆนะครับคุณไบร์ทคุณวินเสร็จแล้วมาช่วยยกไปเลยพวกเวร เสียงพ่อครัวจำเป็นดังขึ้นหลังจากใช้เวลาในครัวไปเกือบๆชั่วโมง เมนูอาหารง่ายๆถูกทำขึ้น สามถึงสี่ อย่างดูเป็นงานฉลองเล็กๆของกลุ่มเพื่อนที่อบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ฮัลโหล ครับครับ เดี๋ยวรีบไปเฮ้ยไอ้ไบร์ทไอ้วินโทษทีว่ะ พอดีแม่กูมีปัญหานิดหน่อย ต้องรีบกลับบ้านก่อน กูอยู่ฉลองวันเกิดด้วยไม่ได้สุขสันต์วันเกิดให้เพื่อนรักไว้เดี๋ยวกูมาย้อนหลังให้วันหน้านะมึง แดกให้หมดด้วยอุตส่าห์ทำให้หลังจากซิงวางสายเจ้าตัวก็ดูร้อนรนรีบหันมาบอกวินกับไบร์ทแล้วออกไปขึ้นรถทันทีไม่ฟังเสียงคัดค้านของเจ้าบ้านแต่อย่างใด สรุปเหลือกูกับมึง แดกยังไงหมดละทีเนี้ย ไบร์ทหันมามองเครื่องดื่มที่ซื้อมาวางเรียงรายอยู่ในครัวก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆวันนี้วันเกิดมึงเหรอไม่เห็นบอก ก็ไม่ได้สำคัญอะไรอะแค่วันเกิด วินคงอยากจะบอกว่า ไม่ได้สำคัญ แต่กลับซื้อของชวนเพื่อนสนิทมาเตรียมฉลองถ้าเกิดวันนี้เขาไม่มาแล้วสิ่งดันมาติดธุระแบบนี้ วันเกิดของไบร์ทคงกลายเป็นวันธรรมดาไปแล้วจริงๆ ทำไมมองหน้าแบบนั้นน่ะ แอบด่ากูในใจดิ ไม่ต้องด่ากูแล้วมาช่วยกูแดกด้วยไอ้สิงแม่งทำหาอะไรไม่รู้ เยอะแยะ ไบร์ทเลื่อนจานอาหารไปตรงหน้าวิน ส่วนตัวเขาเองเลือกที่จะยกเบียร์ขึ้นดื่มแทนวินไม่ได้ขัดอะไรตัวเขาเองก็ไม่ได้กินอะไรแต่เช้า เขาจึงเลือกที่จะตักอาหารเข้าปากง่ายๆ หืมไม่น่าเชื่อว่าเพื่อนมึงทำกับข้าวอร่อยอ่ะ ไอซิงมันทำอร่อยหรือมึงหิวกันแน่ กลางวันก็ไม่ได้กินข้าวนี่ หืม เออกูได้ยินคนที่ทำงานมึงเขาคุยกันน่ะ แดกๆไปเลย พูดมากจังวะ เบียร์ถูกไบยกดื่มทีเดียวหมดแก้ววินได้แต่มองอาการคนตรงหน้าอย่างงงๆวันนี้ไบร์ทแปลกไปมากกว่าทุกวัน ดูเหมือนกังวลหรือกำลังคิดอะไรอยู่ตลอดเวลา วิน ทำไมวันนี้มึงดูเหนื่อยๆวะ อ๋อเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับอ่ะ เช้าก็รีบตื่นมาทำงานอีก มันคงดูแปลกไปกว่าทุกวันจริงๆเมื่อวันนี้วินดูเงียบจนไบร์ทสังเกตได้เพราะปกติวินจะถามนู่นถามนี่ตลอดจนบางทีไบร์ทแทบจะกราบให้เลิกพูด แต่วันนี้วินเอาแต่นั่งมองไปรอบๆบ้าน ยกเบียร์ขึ้นดื่มตามด้วยกินอาหารตรงหน้าบ้าง ไม่ได้ทำตัววุ่นวายเหมือนครั้งก่อนๆไบร์ทคงไม่ชินกับวินในวันนี้จริงๆมองอะไรวะ มองมึงอะ วันนี้เงียบเกินไปกูไม่ชินอะ กูกวนมึงก็ด่ากูกูเงียบมึงก็ไม่ชินโรคจิตนะมึงอะ ปากที่พูดออกไปแบบนั้นแต่สีหน้า ดูเหมือนจะตรงข้ามกับคำพูดโดยสิ้นเชิง และมันคงจะเป็นรอยยิ้มในรอบวันที่ปรากฏบนใบหน้าของวิน เออไบร์ท สุขสันต์วันเกิดนะมึง อืม ขอบใจ แค่คำพูดธรรมดาแต่ทั้งคู่กลับรับรู้ได้ถึงความพิเศษทั้งจากคนพูดและคนฟัง เออจริงๆกูรู้อยู่แล้วล่ะว่าเป็นวันเกิดมึงอ่ะ กูแอบไปซื้อของขวัญมาให้อ่ะ แกะดูเผื่อว่ามึงจะชอบ กล่องสี่เหลี่ยมสีดำถูกส่งให้กับคนผิวแทนที่มีสีหน้าประหลาดใจเล็กน้อยเรื่องที่อีกฝ่ายรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของตัวเอง เขาเคยคิดว่าวินอาจจะมาตามเขาด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง แต่ก็คิดไม่ถึงว่าวินจะรู้เรื่องของเขามากขนาดนี้ ซึ่งมันกลับเป็นความรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก ปิกกีตาร์สีน้ำเงินถูกสลักชื่อด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษว่า ไบ เอิมไบ ที่กูให้กูไม่ได้หมายถึงชื่อมึงนะแต่กูหมายถึง ความสดใสอะ ไบกูว่าชีวิตมึงเหมาะกับคำนี้มากกว่าว่ะ และกูก็อยากให้มึงใช้ชีวิตแบบนั้น มึงรู้ป่ะ ไอวิน ว่าสิ่งที่มึงขอ แม่งโคตรยากสำหรับกูเลยว่ะ แล้วความเงียบก็ครอบคลุมบ้านทั้งหลังอีกครั้ง วินถอนหายใจออกมาเบาๆอดีตความเจ็บปวดของไบร์ทคงไม่มีทางหายไป แล้วเขาจะทำอะไรได้ ในเมื่อเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความเจ็บปวดนั้น แต่ถ้ามึงหมดแก้วให้กูก็ไม่แน่ แหมน่าเสียเลยนะมึงเบียร์ก็ไม่แดก แดกแต่กับมึงยกเลย กูเมาจะตายห่าแล้วเนี่ย วินแทบอยากจะยกแก้วเบียร์เขวี้ยงใส่หัวคนตรงหน้า เมื่อรู้ว่าสิ่งที่ไบร์ทพูด เป็นการกวนตีนที่โคตรจะกระทบจิตใจของเขาในตอนนี้ แต่ก็ทำได้แค่ถอนหายใจและยิ้มออกมาบางๆก่อนจะยกแก้วเบียร์ขึ้นดื่มตามที่ไบร์ทบอก เบียร์ขวดแล้วขวดเล่า ถูกเปิดออกมาเรื่อยๆจนเวลาล่วงเลยไปเกือบเที่ยงคืน ทั้งสองคนยังนั่งดื่มกันอย่างดุเดือด และไม่มีใครยอมใคร เพียงแค่เปลี่ยนสถานที่จากโต๊ะกินข้าวมาเป็นโซฟาตรงห้องรับแขกแทน ไอ้เผือก มึงอย่าโกง หมดแก้ว โอ้ยทีมึงอะใส่น้ำแข็งจนล้นแก้วมึงอะโคตรโกงเลย และตลอดการดื่มทั้งคู่ก็มักจะหาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาเถียงกันได้เสมอตั้งแต่เรื่องปริมาณเบียร์ปริมาณน้ำแข็งหรือแม้แต่การกินขนม ไบร์ทเองคืนนี้ก็ดื่มไปมากพอสมควร สังเกตได้จากการพูดมากที่เยอะขึ้นกว่าในทุกๆครั้ง ส่วนวินก็คงดูได้จากใบหน้าที่แดงก่ำกับน้ำเสียงที่อ้อแอเต็มที แม่งพอเลยไบร์ทกูไม่ไหวแล้วมึนหัวชิบหาย ไรวะไอ้เผือก โคตรกากเลย วินทิ้งตัวลงนอนบนโซฟาโดยมีเสียงคนเมาอีกคนโวยวายอยู่ไม่ไกล เชิญมึงเก่งเป็นคนเดียวเลยคืนนี้กูขอนอนนี่นะฝันดี วินไม่รอฟังความคิดเห็นใดๆเขาล้มตัวลงนอน แล้วหลับตาทันทีไม่แม้แต่จะสนใจอาบน้ำด้วยซ้ำ ไบร์ทที่ทำท่าทางเหมือนจะโวยวายตอนแรกแต่ตอนนี้คงทำได้เพียงแค่เงียบเสียงลงก่อนจะลุกขึ้นไปด้านบนแล้วกลับลงมาพร้อมผ้าห่มหนึ่งผืน สองมือจับชายผ้าห่ม เลื่อนไปคลุมให้กับคนร่างสูงที่หลับสนิท ขอบคุณมึงมากนะ สำหรับของขวัญ มือข้างขวาเอื้อมไปเกี่ยผมที่ปกใบหน้าของวินออกช้าๆด้วยกลัวว่าจะทำให้คนเมารำคาญ สายตาของเขาดูอ่อนโยนกว่าทุกครั้ง ไบร์ทยืนมองวินเนิร์ดนานก่อนที่ไฟจะดับ และเดินกลับขึ้นห้องไป กูขอโทษไบร์ท กูขอโทษมึงจริงๆ ถึงเป็นประโยคที่ไบร์ทคงไม่ได้ยินแต่มันก็เป็นประโยคที่วินตั้งใจจะพูดออกมา อย่างน้อย เขาก็อยากขอโทษ ถึงจะเป็นการขอโทษ ผ่านความมืด เพียงลำพังก็ตาม เอาล่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่สิบเก้า ตอนที่เก้า part ที่สอง เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เริ่มมีกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วนะ เออ บางคนถามกันเข้ามาแล้วว่าเมื่อไหร่เขาจะรักกัน เริ่มมาละ เริ่มมาละ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันต่อไปด้วยกันแล้วกันนะครับ หรือใครอยากที่จะรู้เรื่องก่อนก็สามารถไปอ่านได้ที่ลิงก์นิยายใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย